เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาทงเราหัวใจเดียวกัน
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ Lifestyle Channel by Yamaha นะคะ เรายังอยู่กับคุณโก้
ใช่ครับผม
เอ่อ The First Yamaha Fazzio Hybrid ของเราคันแรกในกลุ่มครับ
อืม
เรียนถามนิดนึงจริงๆแล้วเนี่ยเท่าที่ทราบมา
ครับ
คุณโก้เป็นคนที่รักรถจักรยานในแบรนด์ของ Yamaha ตัวจริงเสียงจริงทำไมถึงรัก Yamaha
อันดูเลยรูปรูปทรงตั้งแต่แรกๆแล้วรูปทรงสวยงาม
อ่าต้องต้องถามอย่างนี้ก่อนครับพี่โก้ขับรถรุ่นอะไรมาบ้างครับตอนเนี้ย
ถ้าทั้งหมดนะ
ครับ
สิบคัน
สิบคัน
รวมคันล่าสุดนี่คือคันที่สิบ
ใช่
อ่าครับ
คันแรกจะเป็น Mio หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
อ่า
Nouvo เอส เอ็กซ์ สองคัน
อ่า
Tricity หนึ่งคัน
อ่า
NMAX หนึ่งคัน
อ่า
Qubit หนึ่งคัน
อ่า
Grand Filano หนึ่งคัน
ครับ
All New NMAX หนึ่งคัน Aerox หนึ่งคัน แล้วก็ Fazzio
ก็ถือว่าคุณโก้นะคะเป็นตัวจริงเสียงจริงของแบรนด์ Yamaha จริงๆ เพราะฉะนั้นเราอยากรู้จริงๆว่าความประทับใจในแบรนด์ Yamaha
ครับ
ที่คุณโก้มีเนี่ย แล้วก็เป็นแฟนพันธุ์แท้เหนียวแน่นของแบรนด์ Yamaha เนี่ย ตรงไหน
ก็ตั้งแต่ออกรถวันแรกๆของ Yamaha Mio ตัวแรกก็ลองหากลุ่มหาอะไรดูก็มีกลุ่มขับมีอะไรเราก็ลองเข้าไปศึกษาดูตรงนั้น
อืม
ก็ให้ความรู้ด้านเรื่องรถแควแล้วก็มีแบบความรู้ต่างๆเรื่องรถเรื่องการใช้ชีวิตการใช้รถการขับขี่แล้วทาง Yamaha ก็มีแบบอบรมต่างๆขับขี่ปลอดภัย
อืม
อ่าแล้วก็การใช้รถต่างๆให้ปลอดภัยขึ้นมีทุกๆปี
อืม
ผมก็เริ่มเข้าไปตรงนั้นเข้านั้นสัมผัสเลยก็รู้สึกว่าผูกพันก็เลยอยากรถออกรถแบรนด์นี้เรื่อยๆต่อมาเขาก็มีทริปต่างๆอะไรต่างๆให้ไปเหนือไปภาคกลางไปตะวันออกไปน้ำตกไปไหนตอนไหน
อืม ครับ แล้วถามนิดนึงพี่โก้มีได้เข้าร่วมกิจกรรมอะไรกับทาง Yamaha บ้างไหมครับ
โอ้เยอะมากเลย
อ่า
ทุกคันมาไปทุกคันหมด
อืม
ตั้งแต่
คือคือเป็นแฟนพันธุ์แท้จริงๆ
อ่าครับ
อยู่กับ Yamaha มาร่วมสิบปี
สิบปี
หรือเกิน
สิบปีพอดี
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 อืม
จริงๆแล้วเนี่ยคุณโก้เนี่ย โดยส่วนตัวของพี่เนี่ย
ครับ
ฟีโนเลนี่ Festival จำได้ไหม
อือหือ
ที่เราขึ้นไปทำสถิติกัน
อืม
บนเขื่อนขุนด่านปราการชล
ครับผม
เราอาจจะเจอผ่านๆแต่พี่สัมผัสคุณโก้จริงๆเนี่ย
อืม
ก็คือ Yamaha Tricity
อืม
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
จำได้ว่าเราไปท่องเที่ยวด้วยกันเป็นขบวน
ใช่
ขี่กันตั้งแต่ประเทศไทยไปถึงประเทศลาว
อืม
บางคนอาจจะลืม Tricity ก็คือรุ่นที่เป็นสามล้อไง
อ่าสามล้อ
สองล้อหน้า
ใช่
กับหนึ่งล้อหลังนั่นแหละ
ใช่ครับ
คุณโก้นี่เขาก็ออก
ครับ
ววันแรก
วันแรกเหมือนกันด้วย
เหมือนกันด้วยครับ
วันแรกเหมือนกัน
มือไวมาก
อืม
ไม่แปลกเลยทำไม Yamaha Fazzio Hybrid ถึงอยู่ในมือเขา
ครับ
คราวนี้เนี่ยมีเคล็ดลับไหมว่าเป็นคนที่ออกรถแทบจะใบจองใบแรกอย่างเงี้ย มีเทคนิคยังไง
ก็ดูก่อนว่ามีแนวโน้มว่าคันไหนจะออกมั่ง จากเว็บต่างๆเออถูกใจเราไหมอย่างเช่น Fazzio เห็นแล้วถูกใจแน่นอนออก
อืม
ก่อนหน้านี้จะเป็น Grand Filano โอ้เป็นไฮบริดตัวแรกเออแล้วก็ศึกษาดูโอเคน่าสนใจ
ครับ อ่า
ไมค์ดิจิตอลพร้อมคีย์บอร์ดอนาล็อกเข็มอืมรูปทรงสวยงามอืมน่าสนน่าสนที่เป็นไฮบริดก็เลย ออก Grand Filano วันแรก Fazzio วันแรก
ทุกรุ่นพี่นี่วันแรกหมดเลยปะ
ใช่
โอ้โหสุดยอดจริงนะครับ
ใช่ เพราะว่าพี่เห็นเข้ามาเป็นสิบปีแล้วก็ ส่วนใหญ่เนี่ยก็ก็ไม่นึกว่า Yamaha Fazzio Hybrid นี่ก็จะเป็นคนแรกเหมือนกัน
อืม
เพราะเนื่องจากว่ากลุ่มเป้าหมายเป็นกลุ่มวัยรุ่น
ใช่ครับ
แต่จริงๆแล้วพี่โก้เขาเป็นคนวัยรุ่น
โอ้ยังวัยรุ่นอยู่พี่
ใจเขาวัยรุ่นมาก
อ่า
แล้วก็ว่าเขาอยู่สัมผัสกับเทคโนโลยีบ่อยๆจนกระทั่ง รุ่นเนี้ยพี่เพิ่งเห็นว่าศึกษามาก่อนจริงๆ
ครับ
แต่รุ่นอื่นๆเขาก็ศึกษามาเหมือนกันแต่พี่ยังไม่มีโอกาสได้คุยกับเขา
ใช่ครับ
ครับ
เท่านั้นเอง จริงๆแล้วอยู่ในกลุ่มขับไหนของ yamaha
เอ่ออยู่ Butterfly ขับครับ
อ่ากลุ่มผีเสื้อเขา
ครับ
จุดที่เขา meeting กันจริงๆของกลุ่ม Butterfly นี่อยู่ตรงไหน
สวนลุมครับ
ส่วนลุมเองนี่
หน้าพระโลก
ครับผม
ก็จะมีกลุ่มคลับน้องๆเยอะแยะเนาะ
ใช่ครับ
ไปนั่งพูดคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
อืม
กลุ่มเขาเป็นกลุ่มที่เหนียวแน่นนะไม่ได้โด่งดังอะไรมากมาย
ครับ
เท่าที่พี่สัมผัสก็คือเป็นกลุ่มที่น่ารัก เป็นน้องน่ารักที่อยู่กลางเมือง ถือถือว่าทุกคนมีความสัมพันธ์ที่ดี
ครับ
แล้วก็ได้พูดคุยกันอยู่บ่อยๆ
ใช่ครับ
แต่มันไม่ธรรมดาไปกว่านั้น พี่โก้ออกปุ๊บ Yamaha Fazzio Hybrid
ครับ
มีน้องตามมาอีกคนนึง และจริงๆแล้วแนะนำป่ะ
แนะนำครับ
อ๋อ เป็นคนแนะนำ เห็นบอกว่าหารถอยู่ด้วย
หารถอยู่
ต้องการรถที่เล็กๆมีความคล่องตัวในเมือง
ครับ ช่วงนี้คนเน้นประหยัดน้ำมันพี่
ใช่ กลุ่มเขาเนี่ยมีสาย automatic ที่ตัวตัวจริงเสียงจริงอยู่อย่างเช่นพี่โก้อย่างเช่นอีกคนหนึ่ง
อ่า
แล้วก็มีสายรถเกียร์อยู่ด้วย
มีครับ
เวลาเขาออกทริปกันเขาจะไปคู่กัน
อืม
กำลังรถก็จะไล่ๆกันอยู่
ไม่ได้กันอยู่
ครับ
ไม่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 ได้แบบโดดโดดไปมากกว่านั้นเพราะว่าเขาคือคนใช้รถ
อ่าอ่า
เขาชอบเที่ยว
อ่า
เขาชอบเปิดประสบการณ์
ใช่ครับ
นี่คือพี่โก้ ใครอยากอยู่กลุ่ม Butterfly
ครับ
ใช้รถ yamaha อยู่ ติดต่อพี่โก้เลย พี่โก้ใจดีมาก แล้วก็เป็นคนน่ารักกับน้อง
ครับผม
ครับ
ๆ จริงๆ ให้ให้ให้ความเอื้อเฟื้อต่อน้องๆ ให้ข้อมูลให้อะไรต่างๆ อ่ะ เดี๋ยวมาคุยกันต่อ Yamaha Fazzio Hybrid หลังจากรับรถมาแล้วตอบโจทย์จริงไหม
จริงครับสะดวกคล่องตัวในเมือง
เป็นยังไง
อืม
รถเล็กเลี้ยวง่ายประหยัดน้ำมัน
น้ำหนักรถก็ไม่ไม่ไม่เยอะมาก
ไม่เยอะมากเบา
อัตราการเร่งแซงเป็นยังไงบ้างครับพี่
เก้าสิบกว่ากิโล ถ้าในเมืองได้
ในเมืองอ่า
เร่งแซงได้ สบายสบายออกตัวไฮบริดช่วย
อืมครับ
คล่องตัวเลย
อยากเห็นเอา
เบรก
Yamaha Fazzio Hybrid ไปออก touring นะ
อ่า
เราว่าเรามีแน่ๆนะ
มีมีอยู่แล้วครับพี่เร็วๆนี้น่าจะมีแน่นอน
มีครับ
เร็วๆนี้น่าจะมี และที่สำคัญนะคุณเกต
ครับผม
ในกลุ่มของ Yamaha Fazzio Club Thailand เห็นว่าจะมีการ test รถ
โอ้
แล้วก็เป็นการ test รถแบบฟุตบาท marketing
อ่ะ
งงไหม
เป็นยังไงพี่
งงไหม
งงนะพี่
ธรรมดา test รถเขาก็จะแบบว่าเออมีเป็นเรื่องเป็นราวใช่ไหมมีงานกิจกรรมมีอะไรต่างๆ
ครับ ครับ
แต่อันนี้อยากเอาไปเซอร์ไพรส์ตามจุดต่างๆที่น้องๆเอ่อได้นั่งพูดคุยกันอย่างเช่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งเห็นน้องๆทางทีมเนี้ย
อืม ครับ
เขากำลังหาข้อมูลเรื่องของ location หรือว่าสถานที่อยู่ว่าตรงไหนเหมาะสม
อ๋อครับ
ไปกินนมกินขนมปังกัน
ครับผม
คุณโก้ไปไหม
อ๋อ
ไปครับไม่พลาด
เห็นน้องเขาบอกว่าเขาจะเลือกเอ่อศุกร์เสาร์อาทิตย์ยังเลือกอยู่ว่าจะเป็นวันไหน
ครับ
ข่าวแบบนี้คุณผู้ชมติดตามชมกันดีๆ
ครับผม
กับรายการ Lifestyle Channel by Yamaha แล้วคุณผู้ชมไปเจอกับเราได้
ครับ
นะคะ ทางรายการจะตามถ่าย
อ๋อ
เป็นรถ test
ครับ
และใช้บนถนนจริง
ครับผม
แต่ว่าต้องขอเรื่องของความปลอดภัย
ครับ
ก็ได้พูดคุยกับน้องๆค่ะ
ได้ครับ
อ่ะ Yamaha Fazzio Hybrid นี้ออกจากร้านไหนคะ
สุสมบัติมอเตอร์เวิร์กบางขุนเทียนครับสาขาสอง
สาขาสองนะคะ
สาขาสองครับ
อ่า เห็นไหมแต่สัปดาห์หน้า
ครับ
คุณเกตเราจะมาคุยกันเรื่องของแต่ง
อ่า
ไม่ใช่แค่ใบจองแล้วก็รถคันแรกของ Yamaha Fazzio นะ
ครับ
มีมากกว่านั้น
ครับ
รถแต่งด้วย
ใช่ครับ
ของแต่งมีอะไรเขาแต่งกันมาเรียบร้อยละสำหรับสัปดาห์หน้าเรายังอยู่กับคุณโก้อย่างแน่นอนนะคะ
ครับ
ตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ค่ะ
ครับที่ไหนพี่
Yamaha Rider Club พระรามห้า
อ่า
ใครที่เล่นรถบิ๊กไบค์ของ
ครับ
Yamaha นะคะ ต้องการเข้ามา service หรือต้องการจะดูรถ
ครับ ครับ
ของรถบิ๊กไบค์ของ Yamaha นั้น
ครับ
สะดวกก็แวะเข้ามาได้
อืม
อยู่ตรงข้ามกับตลาดพระรามห้า
ครับ
นี่เองนะคะ เป็นแหล่งรวมรถ
ครับ
พอสมควรสำหรับที่นี่นะคะเอาละค่ะ ตอนนี้ต้องพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ
เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาถ้าเราหัวใจเดียวกัน